นะครับแล้วก็มาหอดบ่อแล้วครับ
บ่อยังครับบ่อใหม่
<laughs>
มันมีรถอยู่ข้างลุมบ่ล่ะ
บ่อดีครับเบ้ย
อาจจะมีรถอยู่ด้านลุมมั้งตอนนี้เพราะว่าลงในเทือละสองคันนะ
ครับผม
อ่ามีมีรถอยู่
มาดันบ่อโหดครับนี่
เบิ่งครับขนาด
โอ้
แคนเตอร์ร้อยสิบห้าเขายังลงไหนเด้อ
ย โอ้ย
แต่ว่าเขาใส่บ่หลายแต่ว่าจะว่าเปิดไหนกูขีดไว้ได้ยัง
ไง
เขาก็ใส่บ่หลาย ค่าสติกเกอร์ครับเปิดนะพี่น้อง
เดี๋ยวพาลงไปเบิ่งด้านล่างครับ
เอาเปิดเลยเปิดเลยก็ได้กันสิไปเบิ่ง
โอ้
เปิดเลยว่าสิไงย่อนดอก
ย อะไรเบาๆ นี่ครับมันอยู่บ่อแล้วครับทีมงานแก้วเจริญทรัพย์นะครับ มาเบิ้งรถแรกครับบอยอัคพลดินด่วนครับนี่ นั่งหน้ารถร้อนเพื่อนครับวันนี้เดี๋ยวมาเบิ้งครับ เบ้ยทางโหดแห่ง เบิ้งบอลโหดครับ เดี๋ยวมาถามเบิ้งรถแรกมันครับรถแรกมันถามเบิ้งเจ็ดอีนครับนี่ นี่ครับพักเที่ยงนะครับพักอันนี้ไม่มีขับเรียนครับออกมา เบิ้งบอดินเพิ่นครับ อาจจะหย่อนได้ด้วยครับพี่น้องมันอ่ะนี่ ภาพอาจจะบ่นิ่งปานใด เอ้ย เบิ่งบอดินครับเลิกแห้ง ออกตัวเต็มนิ่มครับ ตัวนี้เครื่องเท่าใดผมก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> เอ้ย ลั่นๆครับลั่นๆ อ่ามาเบิ่งว่าสิบห้าขึ้นบ่ครับ แรงๆวะ เอ้ยกันชนเลยครับ <laughs> อย่าลืมฝากกดติดตามช่องเด็กหนองทองหลางนะครับทางช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับช่องเด็กหนองทองหลางนะครับ อาจจะบอกไทยแกมลาวเลยนะครับ <laughs> บอกไทยก็บอกค่อยชัดไปไหนครับเป็นยังไงอะลิ้นพันกันครับ มันเหมือนเว้าลาวคืออันนี้บ้านผม มันนี้รถแล่นน้ำกันหกคันนะครับอันนี้ถามไอ้บอยดินด่วนลงหันครับ เดี๋ยวถามเบิ่งความแรงลอยมานะครับ เอ้ยแดดแทงพี่น้องบ่ได้เตือห้องน้ำมาเดี๋ยวเห็นยาวก็บ่ได้เอามา อ่าตั้งกล่องไว้ไหนเนาะ โอ้เล่นถอยมาเลยตอนนี้ มาเบิ่งครับมาเบิ่ง หน้ารถรอๆครับนี่ นางหน้ารถผู้บ่าวเพิ่นมื้อนี้ <laughs> เบิ่งความแรงครับเบิ่งความแรง เอ้ย นิ่มๆครับนิ่มๆ คืออยากผ่านหนาเงามาหลั่นบอยนะครับนี่ <laughs> ทางขึ้นชันๆเลยเป็นตะหลั่นเนาะครับหนาเงาอยู่บ้านเดี๋ยวนี้มันไปแรงงานทาง ทุ่งซีอุดมนะครับอายผมเอาไป เบาแล้วเบาแล้วเบาแล้ว <laughs> ครับ ว่าเยอะ บันทึกอยู่ครับบันทึก บันทึกอยู่ เห็นอยู่ รถรอครับรถรอ มานั่งหนารถเพื่อนจักเขียวนะครับ <laughs> เบิงบอครับเอ้ยฝีมือครับเฮ็ดบอครับ เลิกก็หนีไว้ โบ้ย นี่ครับมาตอนนะครับนี่ มาเบิง เจ โอ เจ็ด อี นะครับ สองร้อยสิบเทอร์โบคอมมาเร็วนะครับนี่ บอยดินด่วนครับไปเบิ่งความแรงครับเบิ่งความแรง เจ็ด อี นะครับนี่ เว้ยขึ้นนิ่มๆครับนิ่มๆ เหยียบคันเร่งไม่ไอ้นะโอ้ยเขาว่ามุ้ยคันเร่งเหรอ <laughs> รถพันแรงครับรถพันแรงมันมาเหยียบมันได้กันไหนนี่ <laughs> โอ้ย ขนาดเงาผมมามันเหยียบจนจำมาจักเลย <laughs> ลั่นๆขึ้นบ่อครับ เอ้ย รถแรงครับคันเร่งไม่ค่อยแตะกันไดครับนี่
แค่ชีบอกสวย
เดี๋ยวพอหนางานมันเท่แล้วครับนี่
ครับนี่ครับหนางานตอนแรกว่าจะถม ถมต้นต่อนะครับตอนแรกว่าจะถมสองงาน เอาไปมากก็เลยถมวัดไหลหนึ่งเลย น่าจะไล่กูกลัวอยู่มั้งผมว่า เอาใส่กรอบรถอันรถไถประมาณนี้ซี่ไหมเนอะ ใส่ละ
เดี๋ยวขางกันนี่ครับ
กองกลางอยู่บ่ นี่ครับอย่าลืมกดติดตามบอยดินด่วนนะครับพี่น้อง อ้าวบอยดินด่วนแล้วก็บนสวัสดิ์ทรัพย์วงเรืองครับ แต่การทีมงานดินด่วนเดี๋ยวดมนี่แหละครับผมมีผมสองคนนี่แหละครับดินด่วนข้างหลัง กระทายไปสั่นแล้วครับเห็นพันทายแล้วมีประสบความสำเร็จเข้าก็จะลองมือขึ้นกัน นี่ครับเดี๋ยวผมจะเท เทก็จะไฟก่อนซึ่งให้น้องนุ่งมาลง บ้านเรียนหนังสือจากไหนก็มาเขียนขี่รถดำแม่
นั่งหนังรถฟุตบอลเนาะ
มึงได้เสียเมียมึงได้แต่งงานก่อนไหม
เฮ้ยวันมีไง
เจอกันไหมครับพี่น้อง
ครับผม
เจอกันไหมคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
Sorry ass D J.